สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไป เที่ยวชมบรรยากาศซีคอนสแควร์กันนะผม พอดีเราลืมของไว้ที่นั่นครับผมเราก็จะกลับไปเอาครับผมนะ จะพาชมบรรยากาศข้างทางที่จะเส้นทางที่จะไปซีคอนกันนะผม ก็คอยติดตามชมดูนะครับผมตอนนี้เราอยู่ตรง หน้าสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่ครับผมเราจะขึ้นไปข้างบนครับกันครับผมนะ เราจะขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันครับผม ไปกันเลยครับผม
ครับผม เราก็จะจอดรถไว้ ตรงนั้นนะผมนะ ก็เป็นบรรยากาศด้านบน อันนี้ก็เป็นตึกมาม่าครับผมนะ อันนี้ก็เป็นสนามหญ้า สนามสวนหย่อมแล้วเรียกสวนหย่อม สนามกีฬาการออกกำลังกายนี่แหละออกกำลังกายเขาจะมาออกกำลังกาย คนที่วันนี้วันอาทิตย์เขาว่างเขาก็จะพาลูกพาหลานมาออก เรียกสวนปิยภิรมย์นะ เนี่ยเราจะไปตรงนู้นกันไป เราจะไปนั่งรถไฟกัน อันนี้ก็เป็นแยกที่ไปลำสาลีครับผมนะแยกไปลำสาลี วันนี้รถไฟ จะมีเยอะหรือเปล่าไม่รู้ เราจะไปขึ้นสถานี ที่จะไป เราจะไป สถานีอะไรนะสวนหลวงไม่ใช่สวนหลวงสวนหลวง นี่ หรือซีคอนสแควร์เราจะไปซีคอนสแควร์กัน เราจะไปซื้อตั๋วกันก่อน เราจะไปซื้อตั๋วกัน นี่วันอาทิตย์คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมนะ คนไม่ค่อยเยอะเราจะไป ครับ โอเค นี่เราก็จะไป ซื้อตั๋วครับ
ถึงแล้ว
ไป ซีคอนครับ เท่าไหร่
ซีคอนลงสวนหลวงร9ค่ะ
เท่าไหร่
35นะคะทับ40ค่ะ ก่อน35 บาทค่ะขึ้นฝั่งโน้นนะคะ
โอเค เราก็จะ ไป โอเคครับผม เราก็จะไปแล้วครับผมนะเราจะไป ซีคอนสแควร์ ไปทางซีคอน มีบันไดเลื่อนให้ขึ้นนะผมนะ บันไดเลื่อนให้ขึ้น โอ้ยกำลัง สายนี้มาจาก ลาดพร้าวหรือจะไปลาดพร้าวไม่รู้นะ จะเดินทางทางไหน ไปหรือจะมา ตอนนี้เราก็อยู่ตรง สถานี ศรีกีฬาครับผมนะสถานีศรีกีฬา รถที่กำลังเขากำลังจะไปลาดพร้าว เป็นลาดพร้าว เราก็จะรออยู่ตรงนี้ เราจะไปขึ้นด้านหลังดีไหม ขึ้นด้านหลัง ขึ้นด้านหลัง เราจะขึ้นด้านหลังนะ เป็นตรงสถานี ด้านหลังก็จะเป็นศูนย์มิตซู ไทยพาณิชย์ โอ้ ตรงนี้ทางที่จะไปเส้นวงแหวนนะผมนะ ให้ดูบรรยากาศ เราก็จะรอ รถไฟมาจากเส้นโน้นนะผมนะ ชมวิวบรรยากาศ เมื่อกี้เราก็ขึ้นมาจากตรงลิฟต์ตรงนี้นะ ตรงลิฟต์ อันนี้ก็ไปหลังรามตรงศุภาลัยนู่นเราก็ไป ขึ้นมาจากศุภาลัย มันเป็นปรึกษา เป็นมาจากแยกลำสาลีอันนี้ก็จะไป เส้นวงแหวนนะออกถนนตัดใหม่วงแหวน เส้นที่จะข้ามไป ออกไป ตัดใหม่ ไปร่มเกล้า เส้นทางนี้ออกไปร่มเกล้านู่นทางนี้ ดูบรรยากาศด้านบนข้างบนนะ ตรงนี้เป็นธนาคารไทยพาณิชย์ ศูนย์มิตซูบิชิ ศูนย์ซ่อมมิตซูบิชินะอิเล็กทรอนิกส์ เกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ของมิตซู เราก็จะรอรถอยู่ตรงนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผมนะมันก็ไม่ค่อยรถ ก็
ไม่มีเสียงดัง
นานๆก็จะมาโอเค
นั่งนั้นเพื่อรอรถขบวนถัดไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอ
มันจะไม่เหมือนวันธรรมดานะวันธรรมดาคนออกทำงานกลับจากทำงานก็
Closing sign. Please stand
คน รถก็จะวิ่ง
for the next
หลายคันมาแล้วครับผมมาแล้วโน่นโน่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เราก็จะไป แล้วครับผมนะเราก็ไป ศรีนครินทร์กันไป อะไรนะซีคอน ไปซีคอน เราจะนั่งดูบรรยากาศด้านหลัง ศรีกีฬา
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก 30 วินาที
มาแล้ว
The next train will arrive in 30 seconds.
รู้ว่าเข้าตรงไหนล่ะ ไม่มาแล้ว เข้าประตูสุดท้าย หลังเลยประตูหลังเลย จอด ขึ้นลงปั๊บ ก็จะขึ้นแล้วครับผม โอเคเราก็จะขึ้นแล้ว โอ้โหเย็นจังเลยครับผมเย็นแล้วเราขึ้นแล้ว นี่เราก็จะขึ้น เดี๋ยวเราก็จะขึ้นแล้ว เราก็จะดูบรรยากาศด้านหลัง จากด้านหลังกันนะผมนะ นี่เราก็จะขึ้นแล้วไปแล้วผมไปแล้วคนเยอะๆเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศตรง ด้านหลัง
สถานีต่อไป หัวหมากผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงและรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้ Next station หัวหมาก Interchange with Airport Rail and Eastern Line Railway.
ตอนนี้เราก็เห็นบรรยากาศตรง จะให้ดูฝั่งนี้ผมเพราะว่าฝั่งนู้นเราขากลับ เป็นโซ่ ตรงนี้มีสนามฟุตบอลเลย ตรงนี้เป็นวงแหวนที่จะไปชลบุรี เสร็จจะไปชลบุรี ที่ไปชลบุรีบางแสนพัทยา โอ้ต้นไม้ตรงนี้สวยอะสวนตรงนี้สวยมากเลยครับผม วันหลังเราจะมาถ่ายตรงนี้เลยให้ดูนะ เราจะมาถ่ายตรงนี้ให้ดู ตรงนั้นตรงเป็นสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์เนี่ยผมตรงนู้นนะ ให้ดู แอร์พอร์ตลิงก์นะ อย่าไปที่จะไป ฉะเชิงเทรา ลุมพินี ลุมพินีนี่ก็ใหญ่ พระรามตรงนู้น สถานี หัวหมาก ตอนนี้เป็นสถานีหัวหมาก แมคแวลู
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
ไปแล้วครับผม แล้วก็จะไป ตอนนี้ก็เริ่มออกจากสถานีหัวหมาก
สถานีต่อไป กลันตัน Next station กลันตัน ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
ตรงนั้นเป็นโรงพยาบาลวิภาราม
ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the MRT Yellow Line system. Thank you.
ตรงนี้ก็เป็นที่ว่างนะผมนะโอ้ ปลูกต้นไม้กัน นี่ก็เป็นป่ากล้วยอย่างผม ตรงนี้ซอยอะไรเนี่ย โอ้ยวันหลังเราจะมา เที่ยวชมซอยนี้กัน SMB S อ๋อตรงนี้มันจะออกมาทะลุตรงไอ้ ธัญภาคได้ใช่ไหม ซอยนี้กันตัด โอ้ห้างธัญภาคสวยมากเลยครับผมนะ หน้าห้างเขาทำสวย อันนี้ก็สามารถเดินลงจากแล้วก็ เดินลงจากสถานีก็เดินเชื่อมต่อทางห้างธัญภาคก็ได้เลยครับ ตรงนี้เป็น ธัญภาค รักษาไม่ลง แค่สองคน นี่ก็เป็นทางที่ทางมาของ อาจารย์ศรีนครินทร์ ไปแล้วผม
สถานีต่อไป ศรีนุช Next station ศรีนุช
ยังมีคลองน้ำอยู่นะผมนะคลองน้ำสีนี้ มีตึกร้างให้ดู มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไทยฟาร์ม ตัวนี้ร้าน สูตรโตโยต้า อันนี้เป็นคลองนะคลองศรีนุชมนุษย์ คลองมนุษย์ ตรงนั้นก็จะเป็นชุมชนอยู่แล้ว ขาดติดกันนะ ชุมชนศรีนุช คลอง ตรงนี้จะไปอันนี้ จะไปสวนหลวงโหนะ เส้นทางนี้จะไปทางออกสวนหลวงเลย อ่อนนุช ตรงเป็นตรงนี้จะเป็นศรีนุช ไปแล้วก็ออกจากศรีนุชเลย
สถานีต่อไปศรีนครินทร์ 38 Next station ศรีนครินทร์ 38
ที่เราไม่เอามอเตอร์ไซค์มาเพราะว่าเราจะเดินเข้าด้านหน้าเลยนะ เราจะลองเดินเข้าด้านหน้า เราจะลงสถานี ศรีนครินทร์ ซีคอน เราจะลงซีคอนเนาะ คลองนี้ก็สวย โอ้ย ด้านข้างหลังก็เป็น
ศรีนครินทร์ 38 ศรีนครินทร์
ซอยนี้
38
ตอนนี้ก็ลึกเข้าไป
สถานีต่อไป สวนหลวงร9 Next station สวนหลวงรามา
เราก็จะลง
9
รอยสถานีสวนหลวงกันนะผมนะ โอ้โห นั่นเป็นเสร็จนี่ครับผม มาถึงแล้ว ซีคอนครับผม เราจะลงซีคอน ซีคอนสแควร์ เราก็จะลงซีคอนครับผมนะ ทางเดินลงครับผมแล้วก็จะเชื่อมต่อสถานีเลยไกลบอก โอ้มันต้องลงตรงนี้สถานีนี้ก็เดินลงมาโอ้เดินหนึ่งยาวไกลเลยเดินเชื่อมตรงนี้ผมนะ
สวนหลวงร9
โอ้เดินเชื่อมไกลอยู่
สวนหลวงรามา 9
อันนี้จะเป็น ทางตลาดนั่งรถไฟ แต่ถ้ามีเวลาเราก็ไป ตลาดนั่งรถไฟกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวัง
โอเค
ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีสวนหลวงร.9 จำหน่ายบัตรโดยสารรายพิเศษ สามารถซื้อเป็นของสะสมเป็นของที่ระลึก หรือมอบให้ในโอกาสพิเศษต่างๆ ซื้อเป็นชุดทั้งสามแบบเพื่อมอบเป็นของขวัญวันพิเศษในราคาเพียง 216 บาทเท่านั้น
โอเคผม
บัตรสามารถใช้ได้ทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว
เราก็มา ออกแล้วครับผมเราก็จะไปตรง
สายสีชมพู และสายสีทอง
สถานีตรง
ผู้โดยสารที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ห้องจำหน่ายบัตรโดยสารของ
ซี คอนห้างซีคอนเห็นปะ เราก็จะเดินไปนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เราก็จะเดินไปตรงห้าง ซีคอนสแควร์
ราคาจำหน่า เพียง 72 บาทเท่านั้น ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีสวนหลวงร.9 จำหน่ายบัตรโดยสารรายพิเศษสามารถซื้อเป็นของสะสมเป็นของที่ระลึก
เราก็จะไปเอา ของ
มอบให้ในโอกาสพิเศษต่างๆหรือเป็นจุดทางสายแบบเพื่อมอบเป็นของขวัญวันพิเศษในราคาเพียง
อยู่ใน ห้างซีคอนตรงนู้นเดินไกลเหมือนกันนะครับผมนะ เดินไกลอยู่นะ นี่
216บาทเท่านั้น
อันนี้ก็เป็นถนนศรีนครินทร์นะ
บัตรสามารถใช้ได้ทั้งรถไฟฟ้าสายสีเขียว สายสีเหลือง สายสีชมพู และสายสีทอง
โน่นครับผม เราจะเดินไปลงตรงโน้นเดินไกลเหมือนกันครับผม ไกลวอล์กไกลมากเลย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทาง ไปตรงตลาดนัดรถไฟครับผมนะ เราก็เวลาขับรถมาก็จะมานี่ไปนี่มานี่ไปนู่น ถ้าใครไม่มีรถก็นั่งวินเข้าไปได้เลยครับวินมอเตอร์ไซค์ไปตรง ตลาดนัดรถไฟไปลากกันไปซีคอนกัน ดูว่ามันจะเชื่อมต่อกันถึงไหน ตอนขาลงมันไม่ให้ เขาไม่ให้ เขาไม่ทำให้ไม่มี บันไดเลื่อนให้เดินลง นี่ก็เป็นถนนศรีนครินทร์ เราก็จะลงครับผม เราไม่ลงลิฟต์หรอกเราลงเดินบันไดลง เดินลงบันได แล้วก็จะมี เขาจะทำให้เฉพาะคนขึ้นครับผม คนลงไม่ทำให้ คนขึ้นนี่สบายเลยคนลงเหนื่อยครับผม ถ้าเดินไปก็ไกลเหมือนกันนะ เขาจะทำให้เฉพาะคนขึ้นนะผมคนลงก็ไม่ทำให้เลย แต่เรานี่ก็ลงเหนื่อยเลย ครับผม จะให้ดูบรรยากาศ ตรงหน้า ซีคอนสแควร์ นี่ผม เมื่อกี้เราก็ลงมาจาก ตรงนู้นนะ สถานี สวนหลวงร.9เราก็จะไปเดินไปตรง ซีคอน คือเราจะ ไปตรงคลองถมกัน คลองถมในโลตัส ชั้นใต้ดิน เดี๋ยวพอ เข้าไปในห้างแล้วเราจะไม่ถ่ายนะผมว่าเขาไม่ให้ นี่เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ หรือว่าวินมอเตอร์ไซค์อ๋อตรงนี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์ วินมอเตอร์ไซค์ที่จะออกมาจาก ซีคอน ผมก็ใช้บริการตรงนี้เลย อันนี้เป็นทางรถยนต์ที่มาจาก ลานจอดรถ ไปสองทาง จะเป็นทางที่เราเดินไปห้าง ครับผม โอเค เราเข้ามาในห้างแล้วผมนะ เราก็จะปิดคลิปไว้ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นก็ขอติดตามชมด้วยผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ